เจอกันยามเย็นอีกคลิปหนึ่งพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างพี่น้อง อีกหนึ่งตัวอย่างสำหรับการเฮ็ดนา การทำนาหว่านข้าวแห้งในปัจจุบันนี่แหละ สำหรับคนที่กำลังเริ่มทำนาเนาะ ทำนาเป็นปีแรก ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างพี่น้อง เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างสำหรับคนที่คิดว่าหว่านห่างแล้วมันสิแตกกอ นี่ผมให้ดูตัวอย่างพี่น้อง ให้เบิ่งตัวอย่าง นี่ แตกกอบ่พี่น้อง แตกกอไหม เห็นบ่ คือผมกะเคยบอกแล้วแหละ ผมเคยบอกแล้วแหละว่า หลักการที่ข้าวจะแตกกอได้เนี่ย หนึ่ง ระยะห่าง สอง ดินต้องมีความอุดมสมบูรณ์ ดินต้องมีความอุดมสมบูรณ์ สาม น้ำจะต้องไม่เยอะ น้ำจะต้องไม่เยอะ คือถ้ามันครบสามอย่างเนี่ย ผมบอกเลยว่าแตกกอแน่นอน อันนี้พี่น้องดู อันนี้พี่น้องเบิ่ง อันนี้มันขาดอะไรพี่น้อง ระยะห่างได้ ดินก็พอสมควร แต่ที่ไม่ได้ก็คือ ขังน้ำเยอะ ขังน้ำเยอะพี่น้อง เห็นไหม ขังน้ำเยอะ มันบ่แตกกอเด้พี่น้อง แต่ถ้าไม่ขังเยอะ มันก็จะไม่ท่วมหญ้า นี่เห็นไหม เห็นบ่ หญ้ามันจะอยู่ข้างล่าง เห็นไหม หญ้ามันอยู่ข้างล่าง เห็นบ่ คือไอ้ช่วงนี้นี่ มันเป็นช่วงปลายเดือนกรกฎาแล้ว แล้วสำคัญนะพี่น้อง แล้วสำคัญเนี่ย ข้าวนาปีในภาคอีสานเราเนี่ย มันควบคุมน้ำไม่ได้พี่น้อง <coughs> ปัญหาหลักๆ มันมีตัวเดียวเลย ภาคอีสานเฮาคือน้ำพี่น้อง น้ำเฮาคือบริเวณนาใครที่เขาควบคุมน้ำได้ สามารถปล่อยน้ำออกแล้วก็ปล่อยน้ำเข้าได้ อันนั้นน่ะโชคดีพี่น้อง อันนั้นน่ะคุณดีแล้ว แต่เฮาต้องมอง คือเราต้องมองภาพรวมในปัจจุบันพี่น้อง ผมบอก ผมย้ำ FC เสมอว่าหว่านข้าวนาปีภาคอีสานเราเนี่ย ให้หว่านเกือบๆ จะถี่ไปเลย เพราะว่ามันมีความไม่แน่นอน ความบ่แน่นอนเรื่องสภาพอากาศ เรื่องน้ำ โดยเฉพาะนาหว่านเนี่ยพี่น้อง นาหว่านเนี่ยมันบ่แน่นอนเลยพี่น้อง และฝน และแต่ละปีเนี่ยสภาพอากาศมันบ่คือกันพี่น้อง มันไม่เหมือนกัน คืออย่างปีนี้นี่เห็นไหม ปีนี้นี่ อยู่มุกดาหารฝนดีพี่น้อง ฝนดี แต่ก็มี FC หลายจังหวัดคอมเมนต์มาคือกัน บอกว่าปีนี้แล้ง เห็นบ่ เพราะฉะนั้นนี่ การเฮ็ดนาปีโดยการหว่านข้าวแห้งเนี่ย ผมย้ำเสมอพี่น้อง ผมย้ำเสมอว่า เราจะต้องลดความเสี่ยงให้ได้ คือเราทำนาเนี่ย ธรรมชาติมันควบคุมบ่ได้พี่น้อง ธรรมชาติควบคุมไม่ได้ เรื่องฝนฟ้าอากาศ เฮาควบคุมบ่ได้พี่น้อง เรื่องการเฮ็ดนา แต่เราสามารถที่จะควบคุมการหว่าน ควบคุมเมล็ดข้าวที่เราจะหว่านลงไปเนี่ยได้พี่น้อง เพราะฉะนั้นน่ะ อันไหนที่เราควบคุมได้เนี่ย เฮาเฮ็ดให้มันเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมแปลง การเตรียมแปลง เตรียมแปลงก็ต้องเตรียมแปลงดีๆ เฮ็ดนาให้มันเสมอ ไถให้มันดีๆ รองพื้น มีอินทรีย์ มีปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักก็ใส่ลงไปก่อนให้มันดีๆ และที่สำคัญเนี่ย เมล็ดข้าว เมล็ดพันธุ์ข้าวที่เราจะหว่านลงไปเนี่ย ผมจะบอกย้ำเสมอว่า ให้หว่านเกือบๆ จะถี่ไปเลย ให้หว่านเกือบๆ จะถี่ไปเลย อย่าไปหวังเรื่องแตกกอ ภาคอีสานเฮาอย่าไปหวังเรื่องแตกกอเด็ดขาด สำหรับบริเวณที่ควบคุมน้ำบ่ได้ เนี่ยเห็นไหม คือผมบอกเลยว่า มันบ่แตกกอไปมากกว่านี้แล้วพี่น้อง มันไม่แตกกอ เพราะว่าอะไร เพราะน้ำมันเยอะ ถ้าปล่อยออก ปล่อยออกก็ไม่รู้ว่าฝนจะตกมาเพิ่มหรือเปล่า ก็บ่รู้อีก เห็นบ่ พอถ้าเราปล่อยออกปั๊บ ถ้าฝนบ่ตกเด้ เป็นแนวใด หญ้าก็รกเต็มหมด หญ้าเต็มหมด เพราะฉะนั้นน่ะ ชาวนาเราจึงลดความเสี่ยงด้วยการขังน้ำให้มันเยอะ พอขังน้ำให้มันเยอะปั๊บเนี่ย ข้าวเนี่ยพี่น้อง มันจะไม่แตกกอ มันสิบ่แตกกอ พอมันไม่แตกกอเนี่ย สำหรับคนที่หว่านห่าง คือจั่งแบบนี้เนี่ย เนี่ย คือจั่งแบบนี้ หว่านห่างมากนี่พี่น้อง หว่านห่างมากๆ เลยแบบเนี้ย แล้วพี่น้องคิดว่ามันจะมีเวลาแตกกอไหม เอา วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว 26 กรกฎา แม่นบ่ สิงหาอีก พอเข้าเดือนสิงหานี่ มันก็เริ่มมาเด้พี่น้อง ข้าวมันจะเริ่มเฉื่อยแล้วเด้ เดือนสิงหาน่ะ ข้าวมันจะเริ่มเฉื่อย โดยเฉพาะช่วงปลายเดือนสิงหาเนี่ย ข้าวมันจะเริ่มเฉื่อย เริ่มจะไม่เจริญเติบโตทางลำต้นแล้วเด้ เห็นบ่ พอมันไม่เจริญเติบโตทางลำต้นเนี่ย มันก็จะไม่แตกกอหนักเข้าไปอีก เห็นบ่ เพราะฉะนั้นนี่ การหว่านข้าวนี่พี่น้อง ผมเน้นผมย้ำเสมอว่าข้าวนาปีของเราภาคอีสานเรานะ บริเวณไหนที่มันควบคุมน้ำไม่ได้เนี่ย ผมจะย้ำเสมอเลยว่า ให้หว่านเกือบๆ จะถี่ไปเลย อย่าไปหวังเถาะไอ้เรื่องแตกกอ แตกกอ เดี๋ยวมันแตกกอ เดี๋ยวมันแตกกอน่ะ มันคือตราบใดที่เราควบคุมน้ำไม่ได้เนี่ย แนวใดแนวใดก็มันบ่แตกกอดอกพี่น้อง แล้วบวกกับเราทำนาหว่านข้าวแห้งแบบเนี้ย เฮาเฮ็ดนาหว่านข้าวแห้งแบบนี้ เรารู้ล่วงหน้าไหม น้ำมันสิมาตอนใด ไม่รู้อีก คือจั่งปีกายนี่ ปีกายนี่ นู่นน้ำมาช่วงต้นเดือนกันยาพุ้น พอต้นเดือนกันยาปั๊บนี่ เป็นแนวใด สำหรับคนที่หว่านห่างก็คิดดู หญ้าขึ้นเต็มเบิด แต่สำหรับใครที่ปีนี้หว่านห่างแล้วหวังว่ามันจะแตกกออีก น้ำดันมาเร็ว พอน้ำมาเร็ว เป็นใดบัดนี้พี่น้อง ก็ขังน้ำ เพื่อที่จะลดความเสี่ยง เพื่อที่จะขังน้ำ เพื่อที่จะให้มันท่วมวัชพืช ถ้าจะไปปล่อยน้ำออก ฝนสิตกบ่ล่ะ เห็นเขาข่าวบอกว่าวิภาเข้ามาก็เป็นแนวใดล่ะพี่น้อง พายุวิภาเป็นแนวใด ภาคอีสานเฮา ทางใดตกแหน่ <laughs> เห็นบ่ มันนี่แหละพี่น้อง มันทำนาภาคอีสานเฮาน่ะ ความไม่แน่นอนมันเยอะพี่น้อง มันบ่ค่อยแน่นอน เพราะฉะนั้นน่ะ ผมย้ำ ผมบอกเสมอว่า เราจะต้องลดความเสี่ยงพี่น้อง ลดความเสี่ยง หว่านข้าวก็อย่าไปหว่านห่างหลาย แล้วก็อย่าไปหว่านถี่มาก ให้หว่านเกือบๆ จะถี่ไปเลย เกือบๆ จะถี่ก็ประมาณใด ก็ผมก็เคยบอกไปแล้วแหละว่า 1 กระสอบยูเรียเย็บต่อ 2 ไร่ ผมบอกไปแล้ว สำหรับบริเวณนาผมเนาะ อันนี้ไม่ใช่นาผม อันนี้มันเป็นนาญาติๆ กันพี่น้อง มาถ่ายให้เบิ่ง อันนี้ก็จึงเป็นอีกหนึ่งตัวอย่าง อีกหนึ่งตัวอย่าง เบิ่งไว้เด้อพี่น้องเด้อ ใครที่บอกว่า <coughs> หว่านห่างแล้วมันจะแตกกอนะ มันบ่แน่นอนพี่น้อง มันไม่แน่นอน เฮ็ดนานี่ ทำนานี่ อย่าไปหวัง อย่าไปหวังอนาคตพี่น้อง หวังอนาคตแนวใด หวังว่า โอ้ หว่านห่างๆ ประหยัดต้นทุน หว่านห่างๆ แล้วเดี๋ยวข้าวมันสิแตกกอ โดยที่ลืมไปว่า เฮ้ย ธรรมชาติในปัจจุบันเนี่ยเราไม่สามารถควบคุมได้นะ เราไม่รู้ล่วงหน้าเลยว่าน้ำมันจะมาตอนไหน บางปีฝนมาเร็ว บางปีฝนมาช้า บางปีฝนแล้งไปเลย มันบ่แน่นอน เพราะฉะนั้นน่ะ อันไหนที่เราทำแล้วมันแน่นอน อันไหนที่เราทำแล้วเนี่ย มันชัวร์เนี่ย ทำแล้วมันลดความเสี่ยง คือกันกับเฮ็ดนาเนี่ย ผมบอกผมย้ำเสมอว่า เทคนิควิธีการแล้วก็ประสบการณ์ที่ผมทำนามาตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ย ตอนนี้ก็ 30 กว่าจะ 40 แล้วเนี่ย หว่านข้าว หว่านข้าวเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นถี่ห่างพอดี หรือว่าเกือบๆ จะถี่เนี่ย ผมเฮ็ดมาหมด แล้วก็หลายปีด้วย ผมเก็บข้อมูลรวบรวม แต่ละปี แต่ละปี ผมบอกเลยว่า ฝนแต่ละปีมาไม่เหมือนกัน น้ำแต่ละปีมาไม่เหมือนกัน สภาพอากาศแต่ละปีบ่คือกัน โรคเพลี้ย โรคแมลงแต่ละปีบ่คือกัน เพราะฉะนั้นน่ะ เราก็ต้องมาเฉลี่ย มาคิดค่าเฉลี่ยว่า เราทำแบบไหนแล้วน่ะ ข้าวมันถึงจะไม่เป็นโรค หว่านข้าวแบบไหนแล้ว ข้าวมันถึงจะได้ผลผลิตดี หว่านข้าวยังไงไม่ให้วัชพืชมันขึ้นเยอะ หว่านข้าวยังไงเพื่อที่จะลดความเสี่ยง เฮ็ดแนวใดก็ได้ให้มันได้กำไรที่สุด บทสรุปของผมอะ ผมเคยบอกแล้วว่า หว่านข้าวให้หว่านเกือบๆ จะถี่ ให้หว่านเกือบๆ จะถี่ เพื่อควบคุมวัชพืช เผื่อนก เผื่อหนู เผื่อข้าวไม่งอก เผื่อน้ำมาเร็ว เผื่อน้ำมาช้า เผื่อวัชพืช เผื่อต่างๆ พี่น้อง เผื่อทุกสิ่งทุกอย่างเลย เฮาต้องเผื่อเด้ แม่นบ่ เพราะฉะนั้นน่ะ อันนี้จึงเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างสำหรับคนที่บอกว่าหว่านห่างๆ ประหยัดต้นทุน หว่านห่างๆ แล้วมันจะแตกกอ แต่โดยลืมคิดไปว่า น้ำภาคอีสานเฮามันควบคุมบ่ได้ ไม่รู้ว่ามันจะมาตอนไหน มาตอนไหนก็คือต้องขังน้ำไว้ให้เยอะที่สุด เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเราไปปล่อยน้ำแห้ง พอน้ำแห้งปุ๊บ ยามใดฝนสิตกมาบัดนี้ ก็ไม่รู้อีก แม่นบ่ เพราะฉะนั้นมันจึงมีความเสี่ยงพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็ลองเอาไปพิจารณาลองเบิ่ง ลองพิจารณาลองดู สำหรับใครที่จะหว่านข้าวในปีหน้าเนาะ ปีนี้บางคนพลาดไปแล้วก็ไม่เป็นไรพี่น้อง บ่เป็นหยัง ปีหน้าแก้ตัวใหม่ การทำนาผมบอกแล้วว่า ถ้าเราพลาดปั๊บเนี่ย เราจะไม่สามารถแก้ตัวได้ เราจะแก้ตัวได้อีกทีคือปีหน้า มันกลับกลายเป็นว่าเราเสียเวลาเสียโอกาสไปในระยะเวลา 1 ปีเนี่ย เห็นบ่ ก็ฝากไว้ให้คิดพี่น้อง ลองเอาไปพิจารณาลองเบิ่ง หว่านข้าวอย่าหว่านห่างพี่น้อง ถ้าหว่านห่างหลายเนี่ย เบิ่งนี่ มันสิแตกกอให้บ่นี่ น้ำครึ่งหัวเข่านี่ มันบ่มีเวลาแตกกอเลยพี่น้อง แบบนี้นี่ เห็นไหม ฮะ โอเค ประมาณนี้ครับผม